หลังจากอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากได้ผ่านพ้นไปนะครับวันนี้ก็ได้เข้าสู่วันที่สามนะฮะในวันนี้เราต้องเคลียร์น้ำหรือดินภายในออกนะครับในส่วนของภายในนะครับดินโคลนเยอะมากๆเลยนะเราก็ต้องใช้วิธีในการตักออกเราก็ต้องทยอยตักกันอยู่แบบนี้ครับอยู่ข้างในคอยตักขี้เลนนะครับอยู่ข้างนอกก็คอยสาดทิ้งนะครับตอนแรกผมคิดไว้นะครับว่าจะเอาน้ำเติมเข้าไปนะครับเพื่อให้เนื้อโคลนละลายกับน้ำนะครับแล้วเราก็ค่อยๆดูดออกนะฮะแต่ปั๊มน้ำเรามีแค่ตัวเดียวนะครับบวกกับน้ำที่อยู่ภายนอกนะครับถ้าเราดูดเข้าไปมันก็เจอขี้เลนเหมือนเดิมนะครับ คือเราก็ต้องมีทางเดียวนะครับคือการตักขี้เลนหรือขี้โคลนออกนั่นเองนะครับวันนี้เราคงตักกันทั้งวันนะครับคงไม่ได้ทำงานอะไรเพิ่มเติมนะฮะส่วนคนในหมู่บ้านนะฮะก็เริ่มรวมตัวกันนะครับเพื่อมาช่วยงานกันนะครับในส่วนของบ้านต่างๆนะครับเพื่อเอาขี้โคลนออกจากตัวบ้านนะครับใครพอจะทำอะไรได้บ้างหยิบจับอะไรได้บ้างก็ช่วยๆกันไปครับก็ช่วยๆกันไปก่อนแล้วกันนะครับทำเท่าที่ได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีอีกหลายหลังมากๆเลยนะครับในพื้นที่บ้านใต้ดินของเรานะครับพวกเราก็ทำกันเองนะฮะก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับวันนี้เล่นโคลนเล่นดินกันทั้งวันแน่นอนนะส่วนทางด้านพี่ไก่นะครับก็ไล่ซ่อมอะไรไปเรื่อยๆอะไรที่มันจมอยู่ใต้น้ำก็เอาออกมาล้างนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ของมาซารุเขาเดี๋ยวทางช่องพี่ไก่ก็น่าจะสอนในเรื่องของการซ่อมนะครับเห็นเขาถ่ายคลิปอยู่นะฮะและในจังหวะนี้นะครับสัญญาณเน็ตเราก็เริ่มใช้ได้แล้วนะก็เลยทดลองไลฟ์สดเลยว่าที่เราเจอแบบนี้เราจะแก้ไขปัญหายังไงฮะเดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะครับ
ผมโชคดีมากนะครับผมโชคดีที่เราเจอพายุบัวลอยที่ผมบอกไปเบื้องต้นทำไมผมถึงรู้สึกว่าผมโชคดีตรงนี้เป็นครั้งแรกที่ปู่ย่าตายายเราร้อยปีเพิ่งจะเห็นนะครับเพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกเพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกเดี๋ยวเรามาดูแก้ปัญหากันดีกว่าว่าผมจะแก้ไขปัญหายังไงนะฮะผมว่ามันไม่ยากแล้ว ผมถึงบอกว่าผมโชคดีที่เราเจอวันนี้นะครับที่เราเจอพายุบัวลอยหรือน้ำท่วมไหลน้ำป่าไหลหลากอะไรประมาณอย่างเงี้ยปัญหาที่เราเจอนะครับกระจก temper ลามิเนตที่เราคิดไว้เราต้องกลับมาใช้แล้วนะครับผมจะต้องย้อนกลับมาใช้กระจก temper ลามิเนตอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเราตัดปัญหาออกไปแล้ว temper เราไม่เอา คราวนี้กระจกมันสามารถเปิดปิดได้เหมือนเดิมนะครับแต่ให้เปิดทางออก เปิดเปิดเปิดออกมาข้างนอกแบบนี้นะครับเพื่อเวลาแรงดันน้ำอ่ะมันจะได้ดันกระจกให้แน่นนะครับกระจกสามารถเปิดปิดได้เปิดปิดอย่างนี้เปิดปิดได้เหมือนเดิมนะแต่ใช้กระจกลามิเนตผมว่าค่ากระจกน่าจะสี่บานนี้น่าจะล่อเป็นหลักแสนนะพี่หลักแสนเพื่อป้องกันน้ำเข้าด้วยนะครับใส่ซีลยางทั้งหมดเหมือนสรุปรถยนต์นะครับ ด้านบนฮะ ที่เป็นรูปสว่านที่ผมจะคิดไว้ว่าเราจะทำแค่โครงนะครับโครงที่มันเป็นรูปสว่านใช่ไหม สว่านมันจะสูงขึ้นมาประมาณเอ่อสองเมตรได้น่าจะได้สูงกว่าไอเนี้ยสว่านสูงอยู่แล้วนะครับคราวนี้จะเพิ่มความสูงของสว่านขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับสว่านที่ผมจะใช้ที่ผมจะทำตอนแรกผมคิดว่าจะทำเป็นไฟเบอร์ผมว่าตอนนี้ที่เราเจอปัญหาเนี่ยขอนไม้ใหญ่ๆมันมีมาได้มันมีมาได้เพราะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นปูนเลยพี่ปั้นปูนแล้วโครงเหล็กอ่ะใช้เหล็ก ดี บี สิบสอง ป่ะใช่ไหมเหล็กสิบสองเลยที่ทำเป็นโครงให้มันแข็งแรงเลยส่วนข้างๆพี่เห็นเสาตรงนี้ไหมมันจะ มีบันไดต่อขึ้นมาอีกครับมีบันไดต่อขึ้นมาเพื่อหัวสว่านนะครับมันสามารถเปิดปิดข้างบนได้ด้วย ถ้าสมมติน้ำเข้าจริงๆนะครับกระจกแตกจริงๆนะ ปีนบันไดขึ้นมานะครับแล้วก็ปีนขึ้นมาบนบนบนตัวสว่านแล้วเปิดข้างบนพี่เปิดข้างบนเพื่อมายืนบนหัวสว่านได้เลยครับประมาณอย่างนั้นที่ผมคิดไว้นะฮะคือสว่านต้องมีที่เปิดข้างบนแล้วมีบันไดต่อขึ้นอีกผมโชคดีอย่างหนึ่งผมผมเรียกว่าโชคดีเลยพี่ ผมเรียกว่าผมโชคดีที่เราเจอปัญหาก่อนเราจะได้แก้ไขปัญหาก่อน ต่อให้คนอื่นบอกว่าผมโชคร้ายที่ต้องเจอปัญหาเจอพายุบัวลอยเจอโคลนเจออะไรเงี้ยผมกลับมองว่าผมโชคดีโชคดีตรงที่ยังไม่มีนักท่องเที่ยวพี่เราเจอปัญหาแล้วเราจะแก้เลยเราจะแก้ได้ทันทีผมไม่ได้มองว่าความโชคร้ายที่ต้องมานั่งเอาโคลนออกเอาเออเจอพายุเจอน้ำท่วมผมไม่มองผมไม่มองตรงนั้นเลยครับผมว่าผมมองว่าผมโชคดีมากๆที่ที่เราเจอปัญหาก่อนพอเจอปัญหาก่อนปุ๊บเราสามารถแก้ไขได้ทัน กระจก อย่างน้อยต้องมี ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มิลพี่กระจกค่ากระจกผมว่าหลักแสนมีแน่นะครับหลักแสนมีแน่ นะครับแล้วก็ตรงข้างบนตรงเนี้ยสว่านต้องใหญ่และแข็งแรงแข็งแรงมากๆถ้าน้ำท่วมจริงกระจกเอาไม่อยู่จริงๆแบบน้ำท่วมโลกแล้วกันนะพี่ประมาณอย่างนั้นหรือไม่ก็เจอขอนไม้อัดเข้าไปกระจก temper laminate เนี่ย มันค่อนข้างจะแบบมันแทบจะกันกระสุนได้เลยดีกว่าพี่ประมาณอย่างนั้นอ่ะหนาๆเลยพี่สามสิบมิลน่าจะประมาณนี้ได้เลยพี่ลองลองดูสามเซนนะพี่คิดกับพี่ไก่ว่าเดี๋ยวเราต้องมีทางบันไดขึ้นมาอีก มีทางขึ้นต่อขึ้นมาบนหัวสว่านที่บนหัวสว่านที่มันอาจเรียบๆผมจะทำประตูเปิดปิดได้ประตูที่แบบดันขึ้นนะพอพอนึกภาพออกใช่ไหมพี่ดันขึ้นเปิดปุ๊บขึ้นไปยืนบนหัวสว่านแล้วพอขึ้นไปยืนเสร็จปุ๊บถ้าสมมติคนอยู่เยอะคนอยู่เยอะจริงๆตรงใต้สว่านมันจะมีแผ่นไม้หรืออะไรสักอย่างให้ดึงยืดออกมาพี่ดึงยืดให้มันเป็นเป็นลานเลยพี่พอเป็นลานปุ๊บเอ้าน้ำมันขึ้นมาจริงๆอีกโอ้โหน้ำขึ้นขนาดนี้ก็ท่วมท่วมประเทศไทยแล้วผมว่าถ้ามันสมมติมันขึ้นมาอีกนะครับผมจะมีสลิงต่อไปบ้านต้นไม้หลังนู้นเห็นไหม บ้านต้นไม้มีสลิงขึ้นไปครับตรงนี้มันใช้โซลาร์เซลล์อยู่แล้วมีสลิงขึ้นไปอาจจะต้องเอ่อทำแบบว่าฉุกเฉินที่มันสามารถดึงตัวเองขึ้นไปได้นะครับตรงนี้ก็ลงทุนอีกสูงอีกหน่อยหรือไม่ก็สามารถไต่ได้มีตัวเกี่ยวล็อกแล้วก็ดึงสาวสาวสาวไปบ้านต้นไม้ตรงนู้นได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคพอพอเข้าใจนะครับสำหรับการแก้ปัญหาของพวกเรานะฮะแต่ว่าผมคิดถูกผมเลือกทำบ้านใต้ดินนะตอนหน้าฝนตอนที่น้ำเยอะๆผมคิดถูกมากๆตั้งแต่แรกเลยนะครับที่ผมอยากจะรู้ว่าตาน้ำมันขึ้นมาเป็นยังไง เออเราจะแก้ปัญหาตาน้ำยังไงฝนตกลงมาหนักๆเนี่ยมันจะซึมเข้าบ้านไหม แล้วเจอพายุเจออะไรแบบนี้ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนทั้งชีวิตมันจะเป็นยังไงสุดท้ายเราได้เจอปัญหาอุปสรรคทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นคนที่ติดตามเราอยู่มั่นใจได้นะครับกับการที่จะมานอนพักที่นี่นะครับเพื่อเจอน้ำเจออะไรต่างๆผมแก้ปัญหาผมว่าถูกจุดน้ำที่นี่มันมันมาแค่สองชั่วโมงเองพี่ไหลปึ้มปึ้มสังเกตแล้วผมอ่านคลิปมาประมาณนั้นเลยมันมาไหลปุ๊บแล้วก็หายไปเลยเพราะบ้านผมอยู่บนเขามันมามันไม่ได้ขังพี่ประมาณนั้นเออและอีกอย่างหนึ่งเรื่องของทางน้ำ บ้านเราอยู่อยู่ใจกลาง ใจกลางภูเขาอันนี้อันนี้อยู่ตรงกลางใช่ไหมผมอยู่ตรงกลางที่เหลือจะเป็นภูเขาคราวนี้แหละการแก้ปัญหาตรงนี้เราต้องมองในในเรื่องของภาครัฐต่างๆนะครับมันเป็นภูเขาล้อมรอบเลยเราต้องขึ้นไปดูพี่เอาโดรนไปถ่ายว่าทางน้ำมันไหลมาทางไหนมันถึงมาถึงหมู่บ้านเราได้เพราะฉะนั้นทางน้ำที่มันไหลมาเราต้องขึ้นไปตัดทางน้ำให้เป็นแยกออกสามทาง สมมติมันไหลมาทางเดียวใช่ไหมมันไหลมาทางนี้ทางเดียวไหลมาทางเดียวเราต้องไปตัดให้มันแยกออกเป็นสามทางเหมือนทำทำสามแยกให้มันอ่ะเผื่อน้ำมาอีกนะครับตัดไปทางสามแยกออกให้มันแยกออกจากหมู่บ้านของเรา ประมาณนี้พวกที่ผมคิดไว้นะในในส่วนของภาครัฐแล้วกันนะนี่ผมเราคงทำไม่ได้นะครับแค่นั้นก็น่าจะจบปัญหาแล้วที่จะมีคลิปช่วยคนอ่ามีครับผมมีอยู่แล้วเพราะเออในอีกเรื่องนึงตอนนี้น่าจะโดนโจมตีในเรื่องของโอซุกะนะครับที่เข้ามาเข้ามาบางคนก็บอกว่าทำไมมาซุไม่ว่าเหรอตรงจุดนี้พี่แยกออกแยกออกแยกให้ออกเลยนะพี่คนละประเด็นนะครับคนละประเด็นโอซุกะไม่ได้เอาสินค้ามาให้เรารีวิว ไม่ให้เรามาตัดโชว์หรือทำอะไรสักอย่างเหมือนช่องผมไม่ใช่นะพี่ทางโอซุกะส่งเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยชาวบ้าน ซึ่งผมก็ไม่ได้รีวิวของเขาเพราะนี้เป็นเป็นโปรเจกต์ของมาซารุมันคนละประเด็นกันเลยพี่เพราะนั้นผมเห็นเถียงกันตั้งแต่ในสีฟ้าในตอตอในมันเยอะมันพอมันเยอะเกินผมแล้วผมก็ไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะสัญญาณเน็ตมันไม่มีเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าแบรนด์ทุกแบรนด์นะฮะพร้อมที่จะช่วยเหลือหมดแต่เขาติดต่อผมไม่ได้เท่านั้นเองครับตอนนี้เดี๋ยวเริ่มติดต่อแล้วเริ่มติดต่อเข้ามาเอ็นลิสก็โทรหาผมยิกๆเอ็นลิสเนี่ย เขาไม่เคยมาบ้านผมแต่โอซุกะเขามาประจำเขาเลยแบบเอาติดต่อพี่บอยไม่ได้ใช่ไหมเขาขึ้นมาเลยเขาเคยมานั่งกินอยู่กับผมประจำหรือเหมือนเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วพี่ แค่นั้นเองเขาก็ไม่ได้มามาหวังให้ผมต้องมารีวิวสินค้าให้เขามันมันแค่ มันมาเขามาจังหวะพอดีที่ที่ นายอำเภอมาอะไรพวกนี้มันก็ได้คุยกันแค่นั้นเองครับประมาณนั้นเดี๋ยวทางเอ็นลิสเดี๋ยวก็ส่งมาละไฟอะไรพวกนี้ส่งมาเว็บเว็บไทเกอร์นายกิตะ เอ่อตัวมิสุอะไรพวกนี้เขาจะส่งมาช่วยหมู่บ้านเราอยู่อยู่แล้วครับแต่แค่เขาไม่รู้จักบ้านผมเหมือนโอซุกะที่เขาเคยขึ้นมานั่งกินนั่งอะไรผมอยู่ประจำอยู่แล้วเขาเลยมาไวกว่านะครับมาซารุล่ะช่วยอะไรไหมช่วยพี่มาซารุช่วยเป็นเจ้าแรกอยู่แล้วนะครับแต่แค่เขาเขาต้องส่งขนส่งขึ้นมามันก็เลยช้าพี่แค่นั้นเองแค่นั้นเองเขาไม่เขาไม่ใช่ผู้ชายที่แบบว่าเออแบบลุยๆเหมือนโอซุกะเขาแต่เขาช่วยเป็นเจ้าแรกอยู่แล้วครับมาซารุไม่ต้องห่วงนะครับบางคนเห็นบ่นว่ามาซารุไม่เห็นทำเลยเขาช่วยเจ้าแรกอยู่แล้วครับเขาเขามาสร้างอะไรที่นี่ อันนี้ก็เหมือนหมู่บ้านเขาเช่นเดียวเช่นเดียวกันนะครับเขาช่วยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ก็อย่างที่ผมได้บอกไปในไลฟ์สดนะฮะวิธีหรือแนวทางในการแก้ปัญหาของผมก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะหรือใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับก็ลองแนะนำกันมาได้นะส่วนประเด็นในเรื่องของแบรนด์ต่างๆนะครับที่จะมาช่วยเหลือหมู่บ้านของเราหรืออีกหลายๆหมู่บ้านนะฮะพวกเราน้อมรับทุกแบรนด์นะครับเพราะผมเห็นว่าตอนนี้มันไม่ใช่พื้นที่เลยนะครับที่เราจะต้องมานั่งแข่งขันการตลาดกันนะตอนนี้ผมว่านะครับไทยช่วยไทยผมว่า work ที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับเราอาจจะหยุดเรื่องโปรเจกต์บ้านใต้ดินของเราไว้สักพักนึงก่อนนะครับพวกเราและทีมงานนะครับรวมพร้อมกับมาซารุนะฮะจะออกพื้นที่ไปสู่ด้านนอกกันนะซึ่งเอาของใช้ที่จำเป็นนะไปให้ผู้ประสบภัยในจังหวัดอุตรดิตถ์งานนี้นะครับได้เห็นหน้าตาของผมแน่นอนนะครับผมจะลงพื้นที่ร่วมกับมาซารุนะครับถ้าแบรนด์ไหนนะครับอยากร่วมไปกับเรานะครับเรายินดีต้อนรับมากๆเลยนะครับยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับเราจะได้ช่วยเหลือได้ทั่วถึงนะครับและในวันนี้นะครับเราได้จัดการเรื่องของโคลนในบ้านใต้ดินของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วในส่วนของสะพานนะครับที่ถูกน้ำกัดเซาะนะครับทางอบตนะครับก็เร่งดำเนินการให้ไวที่สุดนะครับก็น่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับตอนนี้พวกเราก็ภาวนาอย่างเดียวนะครับอย่าให้ฝนตกลงมาซ้ำอีกนะครับพูดยังไม่ทันขาดคำมืดมาอีกแล้วนะฮะไหนๆก็ถ่ายไว้แล้วนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้คือคุณครูนะครับเดินทางมาจากน้ำปาดนะครับมาดูบ้านของนักเรียนนะฮะรู้สึกอิจฉาเด็กนักเรียนขึ้นมาทันทีเลยนะครับมีคุณครูทั้งหล่อทั้งสวยเลยนะครับเดี๋ยวเปิดเทอมหน้าผมลองไปสมัครดูแล้วกันนะครับ